วันนี้ล่วงปูดำไก่กุ้งลายเสือแกงส้มกับเรียนยี่สิบโลล่วง <laughs> โอ้ กาดแมนกาดนะล่วง <laughs> ไอ้จัด อ่าใส่น้ำครับ อ่าใส่เครื่องครับ ใส่เคยเก็บจอนปูนปูน <laughs> อ่าเติมน้ำครับ
อืม
ตับปรุงตับปรุงเลยเนาะ
ครับ
เออ
เปลี่ยน คนแท่นี้ตัดแดงครับ
อืม
อันนี้อย่างละกันเลยอ๋อไม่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 
อ่าใส่ส้มเค้กหนึ่งกลมปูนปูน อืม น้ำส้มกล้ามเปียกหนึ่งกลม ปูนปูน <laughs> อ่า น้ำปูนไม่ได้หก <laughs>
เออไข่ไม่มั่วแล้ว
อ่าใส่น้ำตาลหกจอนปูนปูน อืมแป้งว่านสี่จอนปูนปูนอ่าเกลือเม็ดกับสี่จอนปูนปูนอ่า
สนใจนั่ง
ไม่ไม่
เย็นเย็นอ่ะร่า
ทีนี้ใจเรียนหนึ่งกลมปูนปูน ทีนี้ขาไว้เรียนโปรดเรื่มจุกจักเดียวครับ
เดี๋ยวได้รอดเลยฮะ
อ่าปรุงแล้วครับ ทีนี้เราใส่กุ้งกับใส่ปู น้ำลงไปกลั่นกัน อ่าเอา
แนะนำลง
อ่า อ่ากวนยีตายอง ไอ้ยาเนาะไอ้ เดี๋ยวตัวตัว ก็จะพอจม
มามาครับ
อ่าครับปรุงแล้วใส่น้ำเน่า
ตอนนี้ครับอยู่ตอนนี้ไปเป็นยานมาตัวเนี้ย
เนี่ย อ่านี่ตัวนี้ลืมจับไปด้วยเพื่อนๆนี่
ตัวแล้ว
ตัวหลักปลาแหลนเลยนะ
ตัวแล้วนุ้ย ไปจ้องไว้
อ่าโอ้มานานแล้วจุกแล้ว
กับกับ
อ่า อ่า เลยมาตานุโอ้
มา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 
เออมาดูตัวตัวเองเป็นร้านมาตา อ่า อืมเลยนี่โอ้ย แล้วเอาแม่น้องว่านี่
โอ้
อ่า เอาตังกูตังกูไอ้
อ่ากลิ่นเราเออ
ก็ตังตัวปนี้เอออันเละเออ อ่าอันเละมัน โอ้โอ้ อ่าครับ วันนี้นะครับเรามาแข่งกันตีเก้าในพันสุราษฎร์นะครับเราต้องขอบคุณเจ้ากองทวนกันนะครับ นาล่วงตุนนะครับแล้วก็ แม่เก๊ก นะครับผมนะครับเจ้ากองทวนเรียนนะครับตี นะครับโอ้ดูเจ้ากองทวน น้องบอยนะครับน้องบอยนู้ครับเจ้ากองทวนเรียนนะครับวันนี้จะนับจะนุ่นเรียนมา จังอู้เม็ดหมูกีน้อยนะครับเราแข่งกันตาตาและก็ นะครับน้องเก่งวันนี้ก็จะนุ่นปูดำมากันวันนี้นี่ปูดำกุ้งนะครับกุ้งลายเสือนะครับ ขอบคุณมากมายนะครับเราแข่งกันตาเติบ เดี๋ยวตั้งการ กล่าวได้แล้วตัวนี้ มากดก้าวเลยมาจะได้กุ้งมันนี่อันนี้เปื่อ กินข้าวกันว่าทีนี้อ่า
วิน
วินล่วง
ล่วงเอ อ กำลัง
ร้อยฮะ
ดักตาดูดูด้วย ของหนูนี่ไปบ้านแล้วนี่ไปเลย
นั่นแหละอยู่ตัวนี้นั่นแหละ
ไม่ได้ตัวแรกนะครับนี้ตั้งแต่กินแกงส้มมา นับแต่เล็กจนใหญ่ไม่เคยร้อยมาจากนี้ที่แกงส้มกับเรียนแล้วก็ปูดำกับกุ้งลายเสือ
อืม
โอ้จุดยอด วินล่วงเออ วิน
ตู้ปันรู้แล้วดูไปล่วงรู้จนไม่ไกลว่างเลย
อ่ามันเป็ดอู้จีมันกวินในร่วง นี่มึงเลยกูนี่ตัวตัวแต่ว่าตัวรู้มันแล้ว
เออ เออ
ว่าจ้าที่ร้อยเลือดที่เลือดกูแล้ว
อืม
จัดวินลงเออนะ
อืม
เอกต้มจัดกุ้งแม่นุ่ม
ไม่ร้อยยังไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ตัวแรกนะนี่แรกจริง
อืม
ค่ะไข่ปู
ใช่
ก็เติมข้าวอีกนะครับ
ฮะ
เติมข้าวอีกกับหล่อมันร้อยเกินดีว่า
เติมนะ
ดีว่าจะยับยั้งได้
เออ
จานเดียวมาอยู่แล้ว
จานเดียวไม่อยู่
เออ